อ้าวสวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆสุผู้สุคน สวัสดีจากประเทศฮอลแลนด์ สาวผู้ไทไกลบ้าน โอ้เรามาเอ็ดช่อง YouTube บ่คือเอ็ดนำเขามีเป็น คือเว้านำเขามีมีเก่งคือผู้อื่น ขอเว้าเป็นภาษาผู้ไทเด้อค่ะ ภาษาถนัด มาอยู่เมืองนอกเมืองนาโดน เว้าไทยไม่ชัด เว้าแต่ภาษาอีสาน <coughs> มื้อนี้ไม่ได้เอ็ดงานแต่ละ มานั่งกินกาแฟยามมื้อเช้า อากาศดีๆ มานั่งเบิ่งผักเบิ่งหญ้าไป นั่งอยู่ <coughs> สงบเสงี่ยม อากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ เบิ่ง บ้านก็อยู่นำไร่นำป่าซั้นล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเงินแต่จะยุงครบแล้ว เบิ่งแหน่ลูกน้องไปนอนอยู่ตะพุเบิ่งน่ะ มักอาบแดดได้นั่นน่ะ ตอนนี้อากาศดี รีบตักตวง เดี๋ยวก็สักน้อยมาหมดยามร้อนมาก็ได้แต่ฝนตกประเทศอันนี้ เบิ่งแหน่เงียบสงบดีตั่วล่ะ ลมพัดวอยวอยคืออยู่บ้านเราล่ะ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องผักอะปลูกน่ะส่ำนี้นะ พอได้กิน พอได้แล้วผัดมีเยอะเดะบาดนี้ มีแม่นว่ามีเยอะจักละเซอกับเผลอ อันอยู่นี่น่ะก็มีค่อยกิน <coughs> มีแม่นว่ามีค่อยกินแต่ก็เอ็ดกินอยู่ แต่ว่ากินผู้เดียวเนาะ บรรยากาศดีเดะ ยามมื้อเช้าก็ดื่มกาแฟ หลังไปพู้นก็ไปสระปลา มื้อนี้บ่ทันได้ไปเบิ่งปลาอยู่ อาก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องอัน Fynnie หมาแคนเทเรียเด้อค่ะ เป็นมือใหม่หัดทำ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ยังไม่รู้ว่าจะ ไปในทิศทางไหน ออกกล้องก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็อยากทำ ทำไปเพลินๆ พอให้ได้หมู่ได้พวก อั่น เว้านั่นมั้ง แรกๆก็ละเว้าไม่เก่งแล้วเนาะ <laughs> แต่พอเริ่มรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แต่พอเริ่มรู้สึก เอ่อ ถึงความ comfortable ก็จะเริ่มเว้าละข้อยก็จักละ จักละเว้าแนวเลอมันเริ่มต้นมีเป็น <laughs> คนผู้ไทเว้ามีเก่ง มาดูพี่น้องไปอาบแดดนำเดียว ปุผักกะปุตามปุกะขี้คร้าน <laughs> บ้านมันอยู่รอบล้อมไปด้วยป่าด้วยเขาด้วยต้นไม้ ปุไปเลยก็บ่ได้กิน ทั้งทากทั้ง โอ้ย สารพัดสารเพ แรกๆมาใหม่ๆ โอ้ย อย่าปุมาสู่อันสู่อย่าง วาดภาพ โอ้ย เป็นแต่อันนั้นก็เป็นแต่ได้กิน อันนี้ก็เป็นแต่ได้กิน วาดปุไปแล้วว่า จักไปเลย ยำกินเมิดอันทาก เอา มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากนะคะ เอาไว้ค่อยเริ่มต้นไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วค่อยมาดูกัน <laughs> ว่าจะรุ่งหรือจะร่วง ขอบคุณค่ะ